สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 4 เดือนตุลาคมนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สดใสนะฮะกระทิงก็เข้ามาแล้วนะฮะตลาดอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัว Luna นะฮะที่คาดการณ์ว่ามันจะขึ้นเป็น all time high นะมันก็ ขึ้น all time high แล้วนะฮะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 46 กว่าๆนะฮะแต่ว่าการขึ้นมันก็คงไม่มีการวิ่งขึ้นอย่างเดียวเนาะมันก็ต้องมีการย่อลงมาบ้างเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสำหรับตัวนี้นะฮะก็มีโอกาสอันดีนะฮะ ที่จะมาเก็บของได้นะฮะสำหรับคนที่เก็บของไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็ผมคิดว่าทุกตัวตอนนี้อยู่ในเทรนขาขึ้นแล้วฮะโยนเงินไปที่ตัวไหนก็น่าจะได้กำไรกันทุกคนนะครับผม โอเคนะครับก็ตลาดสดใสนะฮะตัว solana ขึ้นไปถึง 176 นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์เสาร์ อาทิตย์นะฮะวิ่งอย่างรวดเร็วเลยนะฮะจาก 140 ขึ้นมาเป็น 170 กว่านะฮะซึ่งผมก็คิดว่ามันก็คงจะ ทรงๆอยู่แถวนี้แล้วก็วิ่งไปต่อนั่นเองนะฮะอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมคิดว่ามันน่าจะไปได้อีกนานนะครับจนถึงปลายปีนู่นแหละนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังนะครับคือเหรียญมันไม่ได้ดีทุกตัวนะฮะบางตัวมันอาจจะดีบางตัวมันก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันดังนั้น การที่เราจะเลือกเหรียญสำหรับการเทรดนะฮะอย่างที่ผมแนะนำไปนะฮะจะต้องเลือกอันดีๆนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่า โยนอะไรเข้าไปในทุกเหรียญก็น่าจะได้กำไรอะไรประมาณนี้นะครับข้อควรระวังยกตัวอย่างเช่น BNB นะฮะ BNB เนี่ยทุกๆไตรมาสมันจะมีการเผาเหรียญใช่ไหมอย่างเช่น เดือนนี้เป็นต้นนะครับเดือนนี้มันก็จะมีการเผาเหรียญแต่เขายังไม่ประกาศวันไหนนะฮะพวกฉลามหรือนักลงทุนที่เก่งกาจพวกนี้นะฮะเขาก็จะพยายามปั่นราคานะครับหลอกเมานะครับหลอกคนส่วนใหญ่ให้ทยอยกันแข่งกันซื้อนะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะไปปล่อยหมายถึงว่าทุบก็คือการขายทั้งหมดนะก่อนที่วันเผาเหรียญออกมานั่นเองนะครับซึ่ง ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้มาหลายรอบแล้วนะฮะที่เขาจะพยายามลากทุกคนเข้าไปนะฮะถ้าเกิดเราเห็น BNB ใช่ไหมครับถ้าเกิดใครซื้อเมื่อสักวันศุกร์หรือวันพฤหัสเนี่ยก็น่าจะได้กำไรประมาณ 30-40% แล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดเขาประกาศวันเผาเหรียญเมื่อไหร่อย่างเช่นสักวันที่ 20 อะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นสัก7วัน10 7วันหรือ14วันเนี่ยให้รีบขายก่อนนะครับเพราะไม่งั้นคุณจะดอยอยู่บนฟากฟ้านั่นเองนะครับสำหรับ BNB นะครับ เมื่อก่อน BNB เป็นเหรียญที่ดีมากนะครับก็คือเป็นเหรียญที่หนึ่งในดวงใจผมเหมือนกันนะฮะเมื่อก่อนนะครับก่อนที่จะมี Solana มา ที่ได้รับความนิยมนะครับหรือว่า Luna มาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ณตอนนี้ผมก็ drop ไปแล้วนะครับสำหรับ BNB นะครับเพราะว่า อนาคตมันก็ยังสดใสอยู่บ้างนะครับแต่ผมคิดว่าอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น Solana Luna เนี่ยน่าสดใสกว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือตัว DOT นะครับบางคนอาจจะลองยี่ทำไมถึงเป็นตัว DOT นะครับเพราะมันแทบไม่ยอมขึ้นมานานแสนนานแล้วนั่นเองนะครับ ตัว DOT เนี่ยมันจะมีตัว test มันชื่อว่า KSM เนาะถ้าเกิดใครศึกษามาเนี่ย KSM เนี่ยมันเป็นการทดสอบ คุณสมบัติใหม่ๆฟีเจอร์ใหม่ๆก่อนที่จะเอามาขึ้นบน DOT ทีนี้มันมีตัวหนึ่งที่มันดีมากก็คือเขาเรียกว่า Parachain นั่นเองนะครับซึ่งตัว Parachain เนี่ย จะทำให้ตัว KSM เนี่ยพุ่งไปถึง 300 กว่าดอลลาร์ใช่ไหมครับต่อเหรียญนะครับแต่ตัว DOT เนี่ยมันยังไม่มีนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 30 ต่างกัน 10 เท่านั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดตัว DOT มันเปิด parachain เมื่อไหร่หลังจากที่ทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันเปิดเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าราคาของ DOT น่าจะกระฉูด แข่งกับตัว Solana ได้เลยนะฮะก็คงไปที่ 300-400 นั่นเองนะครับต่อ 1 เหรียญนั่นเองนะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 31 นะครับแต่ว่ามันอาจจะเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้อันนี้ตัดสินใจกันเอาเองนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตเป็นแค่การ คาดการณ์และก็ดู คิดวิเคราะห์จากข่าวจากสื่อที่ออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็อีก indicator หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำมันชื่อว่า fear and greed นะฮะก็คือความโลภกับความกลัวนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยเราจะมีคำพูดที่ว่าจงกล้าเมื่อคนอื่นกลัวและจงกลัวเมื่อคนอื่นกล้านั่นเองนะครับ อันนี้มันคือยังไงนะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นกันตามกระแสตามข่าวตามเพื่อนตามอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีการศึกษาอย่างจริงๆจังๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิด มีข่าวว่าอุ้ยเล่นคริปโตแล้วได้เงินง่ายอย่างงุ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับคนก็จะแห่เอาเงินมาลงในคริปโตนะครับ ดัชนีความโลภเนี่ยนะครับมันก็จะพุ่งขึ้นมาบรืดเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดความโลภเนี่ยมันมากกว่า 70% เมื่อไหร่นะฮะให้เรารีบทยอยขายเก็บเงินสดไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่โดนทิ้งดิ่งแบบนี้เป็นต้นนะฮะไอ้ตรงจาก Solana ที่ 215 เห็นไหมครับหรือเหรียญอื่นๆอะไรเงี้ยฮะมันจะโดนทิ้งดิ่งจากตรงนี้ลงมานั่นเองนะครับดังนั้น แนะนำเลยนะครับเมื่อตัวความโลภมากกว่า 70% ให้พยายามเก็บเงินสดไว้สักก้อนหนึ่งเอาไว้รอซื้อตอนที่จุดต่ำสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนักลงทุนที่เก่งเนี่ยเขาจะมองเห็นคนโลภเนี่ยพยายามเอาเงินเข้ามาโดยที่ไม่ได้ศึกษาใช่ไหมเขาก็จะ พยายามกระพือข่าวไปเรื่อยๆนะให้คนโลภมากเรื่อยๆเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเหรียญทั้งหมดที่เขามีทุ่มขายนะครับพอเขาขายเนี่ยมีคนขายก้อนใหญ่มาคนจะตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมคนขายก้อนใหญ่อะไรประมาณนี้ก็จะแย่งกันขายนั่นเองครับเมื่อแย่งกันขายมากๆเข้านะครับก็จะเกิดความกลัวเข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับดัชนีตรงนี้ก็ชี้มันที่ฝั่งความกลัวนะครับถ้าเกิดมันต่ำกว่า 30 เมื่อไหร่ให้เราทยอยซื้อกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเราก็จะทำกำไรได้ง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากดูจากแค่ดัชนีความโลภความกลัวก็พอนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะที่จะแนะนำนะครับผมคิดว่าตลาดน่าจะไปในทางบวกอยู่แล้วนะฮะซึ่งพอร์ตผมก็บวกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะก็คิดว่าถ้าเกิดมันกลับมาที่เดิมอย่างเช่น Solana อยู่ที่215 ใช่ไหมครับอะไรเงี้ยหรือ ftt กลับมาที่ 80 พอร์ตตัวนี้ก็น่าจะเกิน 40,000 เหรียญแล้วนะก็คือกำไรค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ผมเล่นระยะยาวนะครับไม่ได้เน้นซื้อขายนะฮะเนื่องจากตอนนี้ผมยังทำบอทก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบก็เลยยังไม่ได้เปิดบอทสำหรับตัว Binance ไว้นะแต่ว่าก็เขียนเสร็จแล้วแหละนะครับก็มีการรันเพื่อทดสอบนั่นนี่นู่นนิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้มันซื้อขายจริงๆจังๆด้วยตัวมันเองอะไรอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้ตลาดอยู่ในแดนบวกนะครับอนาคตน่าจะสดใสนะครับก็รอติดตามกันต่อไปว่าสิ้นปีปลายปีเป็นยังไงนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ